เราขับผ่านไปเจอร้านนี้มาทุกคนเป็นร้านเครปไฟแดงร้านเขานะคะ
ซึ่ง
จะอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงเลยทางขึ้นสะพานริมน่านนะคะ ตรงธนาคารออมสิน เมนูก็มีประมาณนี้ค่ะ ใครชอบไส้หวานไส้เค็มก็ติ๊กเอาได้เลย ร้านจะเป็นร้านเล็ก ๆ แบบนี้เลยทุกคนแต่เด่นมาก แล้วถ่ายรูปคือสวยทุกรูปถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์คือได้เลย ทางร้านจะมีจุดให้นั่งรอด้วยนะคะ แล้วก็มีมาร์ชเมลโล่ย่างแบบนี้ด้วยจ้า รอบหน้านัดกับเพื่อนแล้วว่าจะมาซ้ำมาแต่งตัวแบบ street street หน่อยถ่ายตรงสี่แยกนะ คือต้องจึ้งแน่นอนเพราะไฟมันสว่างมากเลยทุกคน
ของคุณคนสวยได้แล้วจ้า
ใช่ค่ะ คนสวยเองจ้า
ของหนูเหรอ
ใช่
สวยจริง
ขอบคุณนะคะ ค่ะ
แล้วพี่เจ้าของร้านคือน่ารักมาก enjoy สุดๆ เราสั่งเป็นผักโขมยำสาหร่ายไข่กุ้ง แล้วก็เม็ดมะม่วงเหยาะซอสแม็กกี้นะจ๊ะ จะเข้ากันไหมแต่ก็เออเข้านั่นแหละ เพราะว่าช่วงนี้งดหวานแต่ก็อยากกินอยู่ และถามจริงเต้นทำไมก่อนโอเค ก็ไฟมันสวยคนมันสวยเออเอาชมตัวเองเอาเข้าไป ราคาเครปแผ่นนี้ที่เรากิน 60 บาทนะจ๊ะ คนอย่าเพิ่งไปเยอะนะ ขอไปทำคอนเทนต์ก่อน